ถือว่าวันนี้นะคะเป็นวิวัฒนาการไม่ของหนังตะลุงนะคะพี่น้องให้พี่น้องได้เล่หนังตะลุงไล่ฐานอย่างเดียวว่าละครชัดไม่จ่ายนะคะนี่หนังตะลุงนะคะ น้ำหนักตัวรวมกันบนเวทีนี่ไม่อยากจะบอกนะคะว่ารวมกว่าพันโลนะคะเกือบตันไปนะคะกูบอกว่าเนี่ย น้ำหนักคนใส่หน่อยที่สุดคือไอ้เปรตนี่ค่ะ น้ำหนักแค่หกสิบโลนะคะค่าข้างหนึ่งค่ะหกสิบโลถ้ารวมสองตัวเจ็ดเมตรเลยว่านะคะแต่ว่าความสามารถจังเสียกับตัวนี้หรือมึง พบใครเดี๋ยวมั้งใจว่ากระเทยเนี่ยบอกก่อนที่
เอ่ออยากให้เป็นอะไรอะคืน
เป็นกระเทยก็ได้ได้ห้าตังค์
เป็นกระเทยเหรอ พร้อมเสมอ
<laughs> เอา แม่ อีเปรตนี่มาไม่ริดนายเดี๋ยวนายยับยูยี่ย่องยัง ปั่นเพื่อมึงอ่ะ เจอได้มึงอ่ะ เจอได้ เจอได้ เจอได้
เจอเล่
เจอเต็มเต็ม
เล่ไล่
ไปได้นะ
เล่ไล่
แม่เจอเร่ไรนะคะพี่น้องเจอเร่ไรนะคะเจอมากตายขาลุยไม่เจอเจออีเร่ไร เจอได้มึงอ่ะ เมนูพาทุ่งตายนมเลยอีเปรตเจอได้ เจอได้ ถ้าไม่ตอบกูหักขาตัวคืนนี้คืนนี้เจอได้ เจอได้ ออกกินโลกโตนะคะเทว่าไม่อ่านบอกเจอได้อยู่เหรอ
เอ็น
เจอแต่แม่มึงตังนั้น
เกินหรือว่าเล็กใหญ่เนี่ย
เจแม่มึงตังเลยเกิดนั้น
เอาชื่อภาษาอังกฤษหรือชื่อภาษาไทย
ปัจจ้าแต่แม่มึงตังนั้น
โอ้ระบบมีตั้งสองอย่าง
มึงบอกมาแต่เดี๋ยวถ้ามึงอยากลีลาขาตัวละห้าสิบบาทนะ
ไทยค่ะ
น้องไป ไอ้ไรเหล่าไอ้เปรตนี้ อ่านเดือนทิพย์ไปถึงตีก็ปล่อยมาพาได้แล้ว ก็ปล่อยมาพาได้แล้ว ข้างบนนั้นสวยนะครับพี่น้องพอแรกคนหน้าแข็งยัดแม่เจอได้อะ
แต่มีค่ะ
ชื่อเฮียมี <coughs> บัตรผมทีหนึ่งคนคนดักเรออกมากูค้มคอเลย เจอได้นะเฮียมี จิกสายตาไอเล่โต๊ะคนถุงส่งนะคนถุงส่งอย่างต่างถ้าว่าโต๊ะสายตาโต๊ะคนเล่ามันมึงจนเหมือนเดิมนะกูบอกอะ คนถุงส่งนี่ค่ะบ้านอยู่ในเมืองก็จริงแต่ป่ายางของเขาต่างเพศนะคะ ไม่เหมือนคนแต่สงขลานะคะบ้านอยู่ในเมืองไม้ไรทักซิ่งนะคะกูบอกกับคนถุงส่งอย่างต่างนะคะ เจอได้มึง
คือปาล์ม
อ่าเจอน้องปาล์ม ปาล์มมีปัญหาอะไรนู่นเนี่ยนะ เจอได้มึง
มา
แต่ว่าคนแก่นี้กันไหม
มัน
คนแก่ไหน
อยู่ปากนะ
อยู่ อำเภอปากพนังตำบล
บางวัง
อำเภอ อยู่ตำบลบางวังวังวัมนะคะเอาพร้อมแล้วปักรูปสามสี่ ก็ดนตรีดำเนินน้อยๆแค่นั้นนะค่ะท่านไปเรียนนะคะ น้อยๆนะคะไม่ต้องดังนะคะ ท่านมึงเป็นอะไร มึงเป็นอะไรให้เปรต ให้พ้นคลายก่อนนะคะตอนเดี๋ยวจะเคล็ดนะคะเอาให้พ้นคลายช่องนาทีเอา มึงอยากแกล้งเผือนสิ ไว้รอเนี่ยเอาปักรูปสามสี่ ความกรุณาปราณีจะมีใครบังคับหรือก็ไม่ มันจะลังมาเองมันใจกว่านั้นชื่นใจ จากฟากฟ้าสู่ลางไหลสู่แดนดิน โอ้โห มาแล้วศิลปะประจำถิ่นศิลปินประจำภาคซึ่งเขาเรียกว่าหนังตะลุงคนหรือว่าหนังสดกันในวันนี้ เราชาวคณะหนังพร้อมแล้วให้ความสำราญแก่ทุกท่าน วันนี้นำเสนอท่านในท้องเรื่อง สัปปลีวัน นำเสนอท่านในท้องเรื่องสัปปลีวันสัปปลีวันควรอ่านตามบ้านร้างน้ำเลืองนอกทะเลนอกเคหะ เพราะถ้าเราอ่านคนเดียวแล้วคนจะหาว่าเราบ้าค่ะ ชื่อตัวละครทุกตัวดิฉันผู้พากย์ไม่ได้เป็นคนตั้งขึ้นมาแต่อย่างใด ตามที่เรียนที่เขียนกันมากว่าห้าสิบปีก่อนค้นพบในวัดเขาน้อยจังหวัดกระบี่ วันนี้นำเสนอท่านในท้องเรื่องสัปปลีวัน ท่านอย่าแปลกลับนะคะ เรื่องนี้เปิดเผยณที่หนึ่งที่แห่งนี้เขาเรียกกันว่าพระนครห้างกุยค่ะ เราอย่าแปลกลับนะคะ องค์พระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นประมุขมีพระทินานแล้วฟ้าชายคอตัวเองค่ะ มีเมียรักมีนามแล้วฟ้าหญิงเขียม คอตัวและเขียมอยู่ในพระราชนครห้างกุย มีลูกชายด้วยกันหนึ่งพระองค์ค่ะ ใบหน้าชะชะเล่มแช่มช้อยอายุสิบเก้าปีย่างสี่สิบมีพระทินามว่าฟ้าชายไดหยอค่ะ คอตัวเขียมและไดหยอ มีเรื่องจะปรึกษาหารือกันเพื่อจะไปสู่ขอฟ้าหญิงหอยหี แห่งพระนครฮิลปรี และมีเพื่อนคนสนิท ชื่อว่าพระนางแตงแดด คอตัวเขียมไดหยอหอยหีและแตงแดด มีเรื่องปรึกษาหารืออะไรกันไปตามหาความเข้าใจจากจินตนิยายฉากแรกหากทุกท่านพร้อมแล้วนั่งรออยู่ใจตบมือค่ะ โอ้แล้วว่า ตึงมึงละนะ โอ้แล้วนะครั้งเรื่องยังมีพี่น้องนี่ตาเพียง ไหวได้ ไม่ต้องไงนะกูต้องกรอกเสียง งอนนะครั้งเรื่องยังมีพี่น้องหน้านี่ตาเพียง ฟังยาวท่านนึงคือพี่น้องหน้าเชือบยอดตา ไม่ตองเลยฮะ เมืองอังกฤษเรียบเรียบตาปัญญาคาปูรา พี่น้องหน้าเป็นชักบัง พอช่วงพอดีพออิบติดทางกิจชลับที่ พี่น้องหน้าด้วยเนี่ย ของมันไม่ใช่ของกูไอ้เปรต เมื่อคุยมีไว้ก็ดังเจ้าจอมมังประราช พี่น้องหน้านี่ชื่อว่าเท้าคอตัว มึงนะตับปลาปลากระกวางนะ มีแม่รักแปลกเจ้าอีเด้อน้องนี่ดีจุกแห่ เหยียดแม่ตัวว่ากูเลยอีเปรต มีแม่รักแปลกเจ้าอีเด้อน้องนี่ดีจุกแห่ ไอ้ไร ไอ้ไรมึงนะ มีแม่รักแปลกเจ้าอีเด้อน้องนี่ดีจุกแห่ เล่เมียมึงเอ้ นั่งทะเลชมใจ แต่แต่ยังเคยจิ้วไหว อันนี้เขียบรูบอแม่ก็ด้วยนี่เป็น เขียบรูบอแม่ก็ด้วยแต่ว่างรวยก็ดี พี่น้องอายุกิลกาล วายร้อยมึงอ่ะ มึงน่ะนายเบา มีลูกชายว่าใหญ่พี่น้องเนื้อนี่ชื่อว่าไดเหรอ มีลูกชายว่าใหญ่พี่น้องเนื้อนี่ชื่อว่าไดเหรอ เด็กไม่หลอกเกินไว้ ออกเกินไว้ไอ้เสีย ไปด้วยเลย นอนมันทุกข์ลงมันร้อนนี่ของมันดันยากไอ้ลูกนั่นนะกู พี่เทว่าสิวเป็นรี ตึงมึงอะนะ อีนุ้ย ยังไม่ก้าวหลงจ้าจ้าพอจากพอจังรักอยู่ไกล นางมีคิวไหว เย็ดแม่ เป็นลูกเยียนนินแม่จึงนางเฮลปลีนี่เป็นเนี่ย ไอ้หนูเฮลปลีไอ้เนียนห้าขวีคนละอย่างกันนี่เปลเนาะ เป็นลูกเยียนนินแม่จึงนางเฮลปลี บนเวทีร้อนไฟใจห้ แล้ว ไม่ทองกูเล่นอย่างไงนั่น เป็นลูกเชื่อนันแม่ชื่อนางอิลปรี มีคนสนิทชื่ออีแตงแดด อีแตงแดดนะ ถึงมึงอะนะ อ๋อเรานี่ชื่อว่าแตงแดด แล้วเสียงย้อย เป็นกระต้อยต้องมีเสียงย้อยเรานี่ชื่อว่านางแตงแดด อันนี้แปลกครับนะพี่น้องนะ อันนี้เรานี่ชื่อว่านางแตงแดดนี่ อาแตงแดดนี่อยู่ตรงกลาง อันเรานี่ชื่อว่านางแตงแดด โอ้แล้วใส่เสื้อที่แท้โอ้วันนี้เราจะมาประกาศโอ้เราจะบอกเรื่องโอ้เราแต่งแดดแล้ว ไอ้ไรเหรอมึงเบา โอ้เราจะบอกเรื่องแต่งเดือนจะบอกน้อง ไอ้ไรมึงเหรอ ไอ้ไรมึงเหรอมึงเบา มึงเบาอีเปรต เออนี่ตะวันไม่ทันโผล่ขึ้นจากขอบฟ้ามึงไม่จ่ายกูบรรยายอยู่เฮ้ เหยียดพร้อมเจ้าเมืองอาด ตะวันไม่ทันโผล่ขึ้นจากขอบฟ้า ยกนกกาตอกโผปลาไปดอกจากรังและชายวันนั้นภายใต้เสวกฉัตรองค์พระมหากษัตริย์ทรงตรัสขึ้นว่า ไอ้อันกูเองไอ้เปรต โอ้นี่ นับจำเดิมเป็นฉันเล่ถือเพชรรถรถกันมาเป็นเวลากี่ปีกี่เดือนแล้วเหรอเขียม แต่ด้วยใจกว่าเราทุลีพระบาทปลกกระปลกกระหม่อมนะเป๋ นะเป๋ค่ะนะเป๋ค่ะนะเป๋ค่ะนะเป๋ยัง เออนี่ฉันขอบใจมากเลยเธอจำได้ วันนี้เรามากันในงานบวชนายหัวรุ่งใช่หรือเปล่าเหรอเขียม อีเปรตโอโรจะมาต้มมูรุดเงา วันนี้มางานนายหัวรุ่งหรือเปล่าพระนาง ใช่แล้วพี่คะ ถ้ามึงยังแป๊บเดียวอีกนิดนึงนะ อีบ เสด็จพี่พี่คะวันนี้มาในงานนายหัวรุ่งไหมคะ เออแล้วเราไม่ได้มาตอนค่ำเลยเห็นมาตอนหัวรุ่ง ไม่ใช่ไปคะงานของนายหัวรุ่งไปคะ แล้วหัวรุ่งมันไม่ใช่ตอนหัวรุ่งอะพะนาง แล้วว่าชื่อนายหัวรุ่งไปคะไม่ใช่มาตอนหัวรุ่ง ฮะ อีแต่งเนี่ยมันยังไม่ถึงหมดมึงมึงอยู่ในเหน่งๆก่อนอีเปรต กู ให้นู่นเนี่ยได้ยัดแม่ได้ตัวเดียวกัน ผู้ชายนะคะอย่าเดินผ่านไปผ่านมามากนะคะอีเด็กเด็ดมันจะเอานะคะบอกกันเถอะให้ตาแจ ตามายักเสียเอกราชอะไรกระเทยเอาลูกตันอย่าผ่านมาเที่ยวนี้นะคะ เออพระนางวันนี้มีคนใหญ่คนโตมากันในงานมากมาย คนแรกที่ลืมไม่ได้คือย่าจันมณีโชติอยู่ตรงไหนยกมือทีครับ คุณย่าจันอยู่ตรงไหนยกมือทีครับถ้าว่าไม่ยกขึ้นนะครับ พระราชทานนี้ขวากมาบอกว่าพระนางฟังให้ดีให้คุณย่าจันมณีโชติลุกขึ้นมาหน้าเวทีไม่เอาใบร้อยเอาใบห้าร้อยกับใบพันอย่างเดียวถ้าไม่มาจุดจุดจุด อยู่ตรงไหนกับคุณย่าจัน อันนอนเลวแล้วใครแรงแล้วนะ อันนั้นนั่นคุณย่าจันตรงนั้นไหมหนังตรงนั้นไหมไหม นอนแล้วนอนแล้วไปพลุกที่นะคะ ตัวเดียวคนต้องยิ่งแหน่นะกะนั่งลงลงนี่ เออพระนางคุณย่าจันนอนแล้วแต่ว่ายังมีอีกนะพระนาง
ใครเป็นข้าเสด็จพี่
เออ อาจารย์อรุณเงินถีและอาจารย์อารี ครูดุลและครูครูรีอยู่ตรงไหนให้มาหน้าเวทีด้วยถ้าไม่มาเสียงว่า จะถูกปลดจากข้าราชการ
ตรงไหนเป็นข้าเสด็จพี่ครูดุลกับครูลี เรียกสองคนนะเพคะ
ของมัน ของมัน มึงไม่ยังไม่ถึงยังไม่ต้องทำเท้า
เสด็จพี่เพคะครูรุนกับครูลีอยู่ตรงไหนเพคะ ถ้าไม่มาตัดสีคนนะเพคะเด็กเรียกอยู่แบบนี้ ถ้าหม่อมฉัน เป็นครูหม่อมฉันอายนะเพคะ ครูต้องเป็นตัวอย่างที่ดีต้องเอาเงินมาให้
ทำไมไม่แรงอ่ะ เวลาเขายิงก็ได้ยิงมือเปรต
พยายามที่จะรับกูก็ให้นับเงินหมื่นยามถ้ารับแล้วก็ให้นับเงินหมื่นยามปาจูเจอกูก็ให้เงินหมื่นจู
ขอบคุณมากนะคะ แกงกับข้าวกินดีมากนะคะ พ่อนำเคยใส่ทุ่งให้กันนะคะเพราะตัวเดียวต้นอย่าลืมนะคะลูกล้อกันนะคะ ต้นต้องทำตามสัญญานะคะ อย่าลืมนะคะบอกกันนะคะ นี่กินโลกต่อต้นตดบนเวทีพูดปลาดพูดปลาดตื้อแสงไป พระนาง พี่แอม ตอนนี้พระนาง
เสด็จพี่เพคะหม่อมฉันตดเพคะ
พระนาง ยังมีใครอีกพระนาง
เดี๋ยวหม่อมฉันขอคุยกับยายหยอลูก